สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม และก็ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจเขียวเสวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับ ผมดีเจเขียวเสวยครับนะ ในฐานะคณะทำงานประชาสัมพันธ์นะครับ คณะทำงานประชาสัมพันธ์สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรัง ก็ขอเป็นตัวแทนของคณะทำงานนะครับนะ ในการนำการสื่อสารเป็นข้อความสั้นๆ ผ่านช่อง YouTube นะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ จากความห่วงใยนะของทางจังหวัด จากทาง สบค ซึ่งปกติก็จะมีคุณหมอตุลาการ มักคุณ โฆษก สบค ตรังนะครับ มีแพทย์หญิงทิพย์รดา บุญชัย ผู้ช่วยโฆษก สบค ตรัง ท่านก็แถลงข่าวอยู่แล้วครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนเสริมของคณะทำงานนะครับนะ ที่จะได้พูดจากันเป็นภาษาง่ายๆ และก็สื่อสารไปถึงท่านโดยช่องทางต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นครับ ในตอนนี้ครับ ขอยกเอาเรื่องของ เขาเรียกว่าคาถา 10 อย่าง คาถา 10 ข้อ 10 ประการครับพี่น้องที่สามารถเอาไปใช้ได้ในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หรือป้องกันการติดเชื้อ คาถานี้ง่ายๆ ครับนะ บอกคาถาง่ายๆ ในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิด-19 นี่ วันนี้ผมบันทึกเทปนะ วันที่ 30 ตุลาคม เรายังพบผู้ติดเชื้อตัวเลข 270 กว่านะครับนะ 270 กว่า ก็ถือว่าเป็นการแพร่ระบาดอยู่ในวงกว้าง จากนะครับ สถานที่ทำงานลงไปสู่ครัวเรือน ลงไปสู่การติดกันในชุมชนนะครับ ก็เลยวันนี้คาถา 10 อย่างที่พี่น้องทำได้เลย ฟังตอนนี้ ทำตอนนี้ครับ หรือว่าพี่น้องฟังตอนไหน ทำตอนนั้น หลายๆ ท่านปฏิบัติแล้ว แต่หลายๆ ท่านที่ยังไม่ได้ทำที ลงมือทำได้เลยครับ คาถา 10 อย่างนะครับ อย่างแรกครับ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้น อันนี้คาถานี้ก็เรียกคาถาพาตัวนะ ข้อหนึ่งนี่พาตัว คาถาพาตัว ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ นะ พี่น้องแลว่าวันนี้เราจำเป็นไปธุระหรือไม่ ถ้าจำเป็นไม่มาก พยายามอย่าออกจากบ้านไปในช่วงระยะ 14 วันเนี้ยครับนะ ถ้าว่าธุระไม่จำเป็น ถ้าโทรศัพท์เลื่อนกันไปได้ก็เลื่อนกันไปก่อนนะ อันนี้ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 2 นะ เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรนะ อันนี้เว้นระยะ เว้นระยะครับ ข้อนี้ครับ คือเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 ถึง 2 เมตรกับบุคคลอื่น ตอนนี้ให้พี่น้องคิดว่า บุคคลต่างๆนะครับที่ไม่ใช่เรานะครับคนอื่นๆนี่อาจจะมีเชื้ออยู่แล้วอาจจะมีเชื้ออยู่ในทุกๆคนที่เราเจอโดยไม่แสดงอาการนะครับกันนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องห้างเขาไว้ก่อนครับแม้แต่คนรู้จักถ้าอยู่ต่างบ้านอยู่คนละเรือนคนละหลังกันนี่ครับพี่น้องให้ เราคิดไว้ก่อนว่าเขาอาจจะมีเชื้ออยู่แต่ไม่แสดงอาการนะครับเว้นระยะห่างในการสื่อสารในการเล่งไรกันไปเนี่ยครับประการที่3สวมหน้ากากอนามัยทับด้วยหน้ากากผ้าครับนะเป็นสองชั้นให้กระชับ หน้ากากอนามัยไว้ข้างในครับ แล้วก็หน้ากากผ้าไว้ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งให้มันฉับนะครับอย่าให้มีช่องลมเข้าได้อากาศ ก็เรียกว่าลมเข้าออกได้นี่ครับให้เรียดต่างมุกต่างปากเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มากกว่าสองคนนะพี่น้องนะครับนี่ข้อ3กาตาข้อที่4ครับ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์หลังจากที่สัมผัสวัตถุรวมกัน อะไรก็แล้วแต่พี่น้องเราอยู่แต่เรานี่ไม่รู้แต่ว่าถ้าปล่อยไปหยิบของหรือรับของจากผู้อื่นหรือไปจับประตูหรือเราออกไปข้างนอกต้องไปจับนู่นจับนี่ซื้อของหรือแม้แต่แบงค์แม้แต่เบียร์ ใบ10ใบ20ใบ10อะไม่แล้วนะเหรียญนะครับใบ20ใบ50ใบ100แล้วแต่นะครับหรือเราไปขายของเราได้เบียร์มาหรือเราไปซื้อของได้ต่างโทนมาไอ้ได้เป็นเนี่ยครับนะก็เลยจำเป็นว่าเราจะต้องล้างมือทุกครั้งล้างอยู่บ่อยๆนะครับนะประการที่5หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่เราใช้สวมใช้อยู่นี่ครับนะแล้วก็ตั้งบริเวณในใบหน้ามุกปากอะไรแบบนี้โดยไม่จำเป็น บางคนเคยชินกับมันจะจับอยู่เรื่อยแต่เนี้ยนะครับเหลือนอยู่เรื่อยนะเราก็พยายามว่าอย่าไปจับอย่าไปแทงมันนะครับถ้าว่าอีจับอีแทงก็ล้างมือเสียก่อนก็ได้ครับนะนี่ข้อ5แล้วกาตาข้อที่6ครับ ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นว่าผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคเรื้อรังให้เลี่ยงการออกนอกบ้านคือเว้นแต่จำเป็นเท่านั้นกับให้ออกนอกบ้านโดยน้อยที่สุดและใช้เวลาให้สั้นที่สุดใช่ครับกลุ่มผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคเรื้อรังก็มีโอกาสถ้าว่าพอเราได้รับเชื้อมานี่นะครับมีโอกาสก็เรียกว่าความรุนแรง นะมันจะมากกว่าคนปกติคนนุ่มคนเจ้าคนแข็งแรง นะผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคเรื้อรังนี่มันจะหญิงก็เรียกว่า หญิงตกกระตุ้น นะครับ เราร่างกายอ่อนแออยู่แล้วปะเนี่ยมันก็ พ้นของโควิดด้วยก็มันจะทำให้เรา ขาดความแข็งแรงไปไม่เหมือนคนนุ่มคนสาว ประการที่7ทำความสะอาด และฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรือว่าสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพนะ7ทำความสะอาดมือจับลูกบิดเรื่อยๆที่ว่าเรา ร่วมงานหลายๆ คนอยู่ในสถานที่เดียวกัน ต้องเปิดเข้าเปิดออก ต้องจับ ต้องหยิบ ต้องฉวยนะ สถานที่ที่ใช้ร่วมกันนะครับ โต๊ะอาหาร หรือว่าราวบันไดอะไรพวกนี้ต่างๆ ครับ ไปที่ข้อที่ 8 ครับ แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดนะ ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่นครับพี่น้อง แยกของใช้ส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เพื่อ เมื่อเราแยกสิ่งเหล่านี้เราไม่ใช้ร่วมกัน เชื้อมันก็แยกกันนะครับ ข้อที่ 9 ครับ คาถาข้อ 9 เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ควรแยกรับประทานอาหารกับผู้อื่นนะ คือถ้าว่านั่งรวมกันในครอบครัวนี่ แบบนี้ไม่พรือพี่น้อง เรารู้กันว่าใครไปไหน ไม่ไปไหนนะ บางทีก็ไม่เคยไปไหนเลย ก็ไอ้นี่กินแบบอุ่นใจ แล้วก็ให้ใช้ช้อนกลาง คาถาข้อ 10 ข้อสุดท้าย ถ้าท่านมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ควรแยกตัวจากผู้อื่นประมาณ 2 สัปดาห์ หรือ 14 วันนะ แยกตัวจากผู้อื่น 2 สัปดาห์หรือ 14 วันนะครับ แล้วก็ตรวจเบื้องต้นด้วย ATK หลังจากสัมผัสโรคประมาณ 3-5 วันนะครับ หลังจากสัมผัสโรคประมาณ 3-5 วัน ถ้าว่าเราคิดว่าไปสัมผัสมาวันแรกเราตรวจเลยนี่มันไม่พบบางทีพี่น้องนะ ผลมันอาจจะไม่แน่นอน ก็ 3-5 วัน ถ้าไม่พบการติดเชื้อ ให้ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง หลังจากการตรวจครั้งแรกไปอีก 3-5 วันแล้วนะ หรือเมื่อมีอาการนะครับ นะ พี่น้อง บางทีไปสัมผัสผู้อื่นมา พอตรวจหนแรกเป็นลบ บายใจแล้ว คราวนี้ไปสัมผัสกันต่อในครอบครัว ควรจะแยกตัวเองนะครับ แยกห้องนอน แยกที่นั่ง แยกที่กินข้าว ให้ห่างๆ กันเอาไว้ แล้วก็ใส่หน้ากากในบ้านก็ต้องใส่ไว้ อันเนี้ยครับพี่น้อง คาถา 10 ข้อที่ทำให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ ทำได้ 10 ข้อนี้รับรองว่าท่านไม่ติดโควิดนะครับ นะ ทำได้ 10 ข้อนี้ไม่ติดครับ นะ เราตัดวงจรโควิดสัก 14 วัน หรือ 28 วันนะครับ แล้วเราจะกลับมาเข้าสู่สภาวะที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ ตอนนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ